สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ชายเขารีสอร์ทนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งสระรุ่น 32 ฟุตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมสระที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นสระรุ่น ขนาด 32 ฟุตนะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานนี้นะครับก็จะเป็นงานระเบียงแบบตั้งพื้นนะครับ เราออกแบบระเบียงให้กับลูกค้าเป็นรูปตัว L นะครับ ลูกค้าอยากได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูพื้นระเบียงนะครับที่เราออกแบบ โครงสร้างต่างๆเราออกแบบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เอาแบบเรามาทำตามนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการ สอนใช้ระบบสอนใช้งานต่างๆ วิธีการปรับค่าน้ำให้กับลูกค้า แล้วก็รันเครื่องกรองให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็มาให้ดูระเบียงให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น สวนด้านหลังของ รีสอร์ทของลูกค้านะครับ ส่วนเครื่องกรองนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างระเบียงนะครับ ห้อง service นะครับ ก็จะอยู่ด้าน ล่างของระเบียงนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ผมก็ส่งมอบงานให้กับลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ